สำบายดีพี่น้อง อ้าวเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็น EP 3ของไอ้รถไอ้ยันม้า49แรงครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วสร้างไปเรียบเครื่องเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังลั่นเครื่องอยู่ครับประมาณ ลั่นเครื่องจักชั่วโมงกว่าสร้าง
ประมาณ5 ชั่วโมงครับนี่มันได้4-5
5 ชั่วโมง
ชั่วโมงแล้วครับ
ครับโอ
เดี๋ยว้ 5 โมงแลงก็
5 โมงเนี่ยน่าจะใส่
น่าจะโอเคนะ
มานี่มื้ออื่นเฮาเฮ็ดงานได้บ่
เฮ็ดงานได้เต็มที่เลยมื้ออื่น
โอ้
เสียงเครื่องนิ่มบ่
นิ่มแห้งโอ้ยไข่เก่าหลายเติบ ตะกี้ควันขาวมันออกนะพี่น้องลองเล่นเครื่องเบิ่งมันออกบ่ มีแต่ควันดำมันพี่น้อง โอเคผ่านของเพิ่นนะครับเด้อ โอ้ตอนนี้กำลังลั่นเครื่องอยู่ ว่าถ่ายลงวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง รอบหนึ่งรอบสองสามตัวนี้มีสิมีเปลี่ยนแหวนแล้วก็เปลี่ยนชาบแล้วก็เปลี่ยนประเก็นเนาะ
แม่น
ลูกสูบยังโอเคอยู่
สูบโอเคอยู่สูบ้
โอ
อัดแต่ขี้เขม่ามันออก
โอ้ยคนด่างเครื่องด่างยัง ยันมาหาอยากเฮ็ดยากก็คู่ตายพี่น้องมันต้องได้รื้อเบิดเนาะรื้อคานรื้อหยังแม่นเบิดเลยโอ้เฮ็ดยาก
มันเป็นสองอ่างสองชั้น
เนาะบ่ ตอนนี้ลั่นเครื่องได้4 ชั่วโมงนะครับแล้วอีกชั่วโมงนึงก็ น่าจะรับ เพราะมันเข้าที่เข้าทางของเพิ่นน่ะนะไอ้พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อช่างอุ้ยได้เลยนะครับเด้อมันได้เบอร์โทรหยังก็ช่างอุ้ยจำบ่ได้ดอก
086
086
00
00
23059
23059บ้านคำเนียมนะครับผมเด้อติดต่อเพิ่นได้เลยครับช่างอุ้ยครับ ประเภทเครื่องประเภทระบบไฮดรอลิกเราเฮ็ดเบิดเลยครับพี่น้องประสบการณ์จักปีก็ช่างอุ้ย
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีเพิ่นตะกี้เพิ่นอยู่ศูนย์ไอ้คูโบต้ามาก่อนอยู่กันทรานักแล้วก็ พอดีเพิ่นก็ เปิดอู่เอาเองครับพี่น้องมันเที่ยวไปเที่ยวมามันไกลเนาะคือว่านั่นน่ะ เราก็เฮ็ดจังซี่ล่ะโอ้ส่วนหลายก็ไว้ใจเราแหละครับเรามาเฮ็ดให้ก็ดีใจอยู่หนึ่งราคาก็บ่แพงเป็นกันเอง เฮ็ดให้ลูกให้หลานไปแล้วว่าซอยกันไป พี่ให้น้องเบิ่งโอ้ยเครื่องดังนิ่มแฮงเด้อพี่น้องเด้อผ่าน มันขอมันเครื่องก็เปลี่ยน
มันหันมันบูบมาล้างกองดักน้ำมันหันนี่ มันมีแต่น้ำมีแต่ขี้ก็เยอะมีแต่เขม่า
ของดักน้ำบ่
เออ
โอ้
มาล้าง
มานี่คันอยากให้ดีให้เปลี่ยนหยังก็เปลี่ยนของโซล่าบ่
แม่นของโซล่าบ่ได้เปลี่ยน <laughs> อยากให้เปลี่ยนของโซล่าอยู่
มาแต่น้ำรถพี่น้องของโซล่านี่โอ้
<laughs>
ยรถ14 ปีโอ้ใส่งานก็ใส่งานครับโอ
แต่ว่ากองเครื่องเปลี่ยนแล้วกองเครื่องเป้ลี่ยนให้ใหม่ล่ะ
ของเครื่องก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วโอ้
เหลือแค่กองโซล่า กับสายนี่มันหัวบอกให้เพิ่นซื้อมาเปลี่ยน
หัวนี่ บ่พอ200ดอกเนาะท่านพี่น้อง
เออ
เบิ่งว่าสิลองเก่งพี่น้องมึง ห้วยติดตีนดีตัวละพี่น้อง โอ้ เอาท่าเว้ยบาดนี้ ตอนนี้กำลังลั่นเครื่องเหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง ก็ลั่นเครื่องไปเรื่อยๆก่อน โอ้ โอเคอะ ตัวนี้ช่างอุ้ยเฮ็ดอยู่ราคาเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนแหวนลูกสูบอยู่นี่
ตกไปหมื่น เกือบ 15,000 15,000
15,000 ค่าแรงช่างอุ้ยเอาเท่าไหร่ครับ
เอานี่ซอยเพิ่นซื่อๆดอก
ซอยเพิ่นซื่อ
ตาตอนคาตายังหันนี่ก็เลยเอาเพิ่น 3,500
3,500 รื้อเครื่องนะพี่น้อง 3,500 เด้อ ราคากันเองเด้อ ถือว่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ด 8,000 เลย
เออ ตามหลักเขาก็เฮ็ด 8,000 ก็ยก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใหม่ ตัวนี้มันได้เฮ็ดขาดนำแน่นะพี่น้อง มันก็รื้อมันในชุดเดียว เออ แล้วก็เบิดหลายบาทเนี่ย ก็โอเคแล้วพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลย เงียบแฮง เมื่อกี้เราว่าดังคอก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  คือรถห้างนี่ มันก็ห้างอีหลีนั่นแหล้ว มันเปลี่ยนเข้าใหม่ระเบิดแจ๋วเลยบัดนี้ ผ่านๆ นะพี่น้อง ที่เก่าแรง ใช้ได้อีก ใช้ได้อีก 5 ปีเนาะ ทางเว้ย แล้วแต่การใช้งานเนาะ บ่เด้อ เฮ็ด มันไปเฮ็ดมันแฮง มันก็ไปตามคือว่าน่ะ แต่ว่าตัวนี้ของเขาเบิกศูนย์มาเนาะ ทางเว้ยเนาะ
แม่น
โอ้
อยู่ข้างนอกบ่มีเลยแหวน
เออ ใส่ของแท้เลยครับพี่น้องเด้อ สิโต ตอนนี้ลั่นเครื่องแล้วอีกประมาณจักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะโอเคแล้วครับ โอ้ ช่างเพิ่นนี่ดีแฮงครับพี่น้อง เฮ็ดอยู่ 2 มื้อครับ ก็มันรออะไรเนาะ ครับ มันเฮ็ดยากแน่ธรรมดา เจ้าของรถถืกใจแฮงครับพี่น้อง ผมบ่แม่นเจ้าของรถเด้อ แต่ว่าอันเจ้าของรถมันเป็นลุงอะ ลาวถืกใจแฮงกว่าเรา โอ้ เฮ็ดดีแฮงกว่าเรา พี่โต จะได้กะ ผู้ใดอยากเฮ็ดเครื่องเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกอะ ติดต่อช่างอุ้ยเลยนะครับเด้อ บ้านคำเนียมเด้อพี่น้องเด้อ ก็บอกเบอร์โทรไปตามที่ว่านั่นล่ะ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้ เพิ่นบ่ได้จ้างเด้ รีวิวของเราซื่อๆ เออ กะวิดีโอนี่กะยาวเลยเด้อพี่น้อง กะขอเพียงไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ อันตัวใดผมเว้าถืกแน่บ่ถืกแน่ก็อย่าว่ากันเลยนะ มันบ่ฮู้ในเครื่องนะเขาเนาะ เขาเจ้าเป็นคนเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ